ขี่ออกมาจากที่ทำงานก็ มุมด้านซ้ายขากลับที่จะเข้าเมืองกาฬสินธุ์ด้านนี้นะครับสวยไหมเดี๋ยวผมจะลองถ่ายภาพด้วยกล้องของ DSLR Sony A100 ดูตอนนี้เปลี่ยนเลนส์ใหม่ละเป็นเลนส์ 24 105 มิลลิเมตรเดี๋ยวลองดู ก็ถ่ายไปสักพักหนึ่งละ ทุกอย่างคือการฝึกการเรียนรู้ครับ ไม่จำเป็นต้องไปเที่ยวแล้วต้องไปถ่ายทีเดียวคือเราก็ต้องฝึกอย่างนี้ไปก่อนหาโจทย์คือผมทำอย่างนี้ผมก็หาโจทย์หาอะไรอ่ะ ฝากด้วยนะครับฝากติดตาม กดถูกใจกด Subscribe ให้ช่องผมพิทักษ์เศษเหล็กนะครับ ขี่ออกมาจากที่ทำงานก็ มุมด้านซ้ายขากลับที่จะเข้าเมืองกาฬสินธุ์ด้านนี้นะครับสวยไหม ลองมองดูเอาแต่สำหรับผมผมคิดว่ามันมีเสน่ห์นะ ยิ่งถ้าอ้อยออกรวงออกไอเนี่ยใบเขียวๆนะครับ มันมีเสน่ห์แล้วแสงตอนนี้เนี่ย พระอาทิตย์กำลังจะตกดินเฉียงประมาณนี้ ซึ่งสาดแสงไป หาทางวิวทางนี้พอดี เดี๋ยวผมจะลองถ่ายภาพด้วยกล้องของ DSLR Sony A100 ดูตอนนี้เปลี่ยนเลนส์ใหม่ละเป็นเลนส์ 24 105 มิลลิเมตรเดี๋ยวลองดู ก็ถ่ายไปสักพักหนึ่งละ ก็หลายนาทีอยู่นะ <laughs> ก็ถ่ายมุมนี้ถ่าย ได้แสงแบบแสง flare ของพระอาทิตย์ มันให้มันแบบยังไงอะ เหมือนจริงแล้วก็ดูแล้วมันเราส่องดูอย่างเงี้ย ใส่แว่นนะถ้าไม่ใส่แว่นมันจะมองไม่เห็นแบบเป็นแฉกๆอ่ะเขาเรียกว่าแฉกดวงอาทิตย์ที่มัน แฉกลงอ่ะก็โอเคก็ถือว่าเริ่มได้แล้วก็ลองไปหลายภาพอยู่กว่าจะได้ ก็ไม่ใช่ว่าจะถ่ายได้ภาพแรกเลยมันก็ต้องลองครับ อย่างจะถ่ายย้อนแสงมันก็ต้องปรับไปค่าไอ้เนี่ยไอ้อะไรวะ ผมก็ดูใน YouTube มานะเขาบอกให้ปรับไปที่ค่า อะไรแบบอะไรอะ ที่เราเหมือนไอ้ถ่ายในที่ร่มอะปรับสัก-1นะครับแล้วก็อย่างถ้าจะถ่ายทางย้อนแสงอาทิตย์มันก็ต้องค่า f เยอะๆ f ยิ่งมากเนี่ยเมื่อกี้ใช้ไปถึง22เลย f ยิ่งมากเนี่ย รูรับแสงมันจะเปิดน้อยนะครับ แต่ถ้า f น้อยเนี่ยรูรับแสงจะเปิดมาก อย่างตอนแรกถ่ายฝั่งนี้ก็ใช้ f ประมาณ ถ้าใช้4เนี่ยจ้าเลยครับแบบแสงเกินจริง 5.6 ก็ยังพอได้อยู่ แต่สัก8นี่ตอนแรกนี่8โอเคเลยครับมันจะมองว่าแบบ สมจริงเพราะว่ามันมีแสงที่ส่องมาจากดวงอาทิตย์อยู่แล้วมันรับแสงธรรมชาติอยู่แล้วเราไม่ต้องไปใส่แสงให้มันมาก แค่เราปรับกล้องให้มันได้ ตามความเป็นจริงอ่ะ ก็ทุกอย่างคือการฝึกการเรียนรู้ครับ ไม่จำเป็นต้องไปเที่ยวแล้วต้องไปถ่ายทีเดียวคือเราก็ต้องฝึกอย่างนี้ไปก่อนหาโจทย์คือผมทำอย่างนี้ผมก็หาโจทย์หาอะไรอ่ะ ก็คือแบบเนี่ยผมฝึกเนี่ยอย่างถ้าถ่ายพระอาทิตย์อย่างนี้เลยก็อาจจะยากอยู่นะ แต่อย่างเมื่อกี้มันมีต้นไม้ที่บังแสงลงมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่ข้อเสียของการส่องถ่ายดวงอาทิตย์คือ กล้อง DSLR มีข้อเสียเราต้องดูมองจอตลอดครับ เราต้องดูผ่าน จอส่องภาพสะท้อนอ่ะ ตาเราก็จะรับแสงพระอาทิตย์โดยตรงเลยอันตราย ถ่ายบ่อยไม่ดีหรอกครับ นานๆครั้งได้ แต่ถ้าพวกกล้อง mirrorless อ่ะมันมีข้อดีอยู่ คือเราไม่ส่องที่ไอช่องมองภาพเรา ดูที่จอ LCD เลย มันก็จะขึ้นมาเลยมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะแล้วแต่คนชอบ แต่โดยรวมผมคิดว่ากล้อง DSLR มันดูมีเสน่ห์กว่านะมันได้ส่องมองแบบ เหมือนมันยังมีกลิ่นไอของความคลาสสิกอยู่อะ ก็แล้วแต่คนชอบครับผม คือเราได้เริ่มถามว่ากล้อง mirrorless ผมก็เคยใช้ไหมเคยใช้ครับแต่ว่าเป็นพวกแบบ ออกแนว compact ไอรุ่นของอะไรวะของอะไรโซนี่หรือเปล่าวะจำไม่ได้นะที่มันจอพับได้โอ้หลายสิบปีแล้ว เนี่ยโอ้พระอาทิตย์เนี่ยแยงตามากเลย แต่ถ้าถ่ายได้นะ จะเห็นแบบพระอาทิตย์ออกเป็นแฉกเลยอะ แต่แค่ผมส่องถ่ายเมื่อกี้ ตาผมก็จะแบบไอ้นี่แล้ว <laughs> แล้วยิ่งขับรถกลับเจอพระอาทิตย์ส่องเข้าหาด้านข้างเงี้ยนี่ขนาดไม่ได้ส่องแนวตรงนะ ขนาดว่าพระอาทิตย์นี่ส่องด้านข้างเฉียงๆเข้ามาหาเนี่ย ฮะก็อย่าไปถ่ายบ่อยพระอาทิตย์อ่ะมันไม่ดีหรอกแต่ถ้าเป็นแสงสีส้มแล้วโอเคช่วงโพเพอ่ะโอเคมันไม่ค่อยแยงตาถ้าอย่างนั้นอ่ะ แต่ถ้าอย่างเงี้ยช่วงระหว่างเนี่ย5 โมง เกือบจะ6 โมงเนี่ยพระอาทิตย์ยังแสงแรงอยู่นะ โอ้ ตาจะไอ้นี่เลยอ่ะ วันนี้ก็ ไม่กลับละเอียดหรอกกลับบ้านพักกาฬสินธุ์นี่แหละ พรุ่งนี้ไม่มีเวรว่าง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  โอ้ผู้สาว ผู้สาวน่ารักอยู่แล้วมองไปมองผ่านตาก็รู้ละ ว่าอาจจะขี่รถไป หากินกาแฟทาง อุดรครับ จิบแพเอ้ยจิบแฟแลภูแหม ก็ ขับไปชิวเล่นๆเดี๋ยวดูก่อนดูสถานการณ์ก่อน สำหรับผมมันไม่มีอะไรแน่นอนแต่คือวันนี้ก็คือไม่กลับอยู่แล้วเพราะว่า ช่วงพอมันเลี้ยงได้เลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่เลี้ยงไก่อะไรมันก็ไม่สามารถไปไหนบ่อยได้ เราก็ขี้เกียจกลับพอกลับแล้วเราต้องแบบยังไงอะไม่ค่อยได้อยู่ดูมัน แต่ยังถ้าอยู่วันนี้ก็ยังได้ให้อาหารเย็นแบบไม่ต้องรีบเช้ามาก็ยังได้ให้มัน กลับมาเย็นเราก็ยังได้ให้มันแต่ถ้ากลับบ้านผมก็ นู่นแหละมาอีกทีก็วันอาทิตย์อะไรอะ เราก็ไม่อยากยังไม่อยากกลับเราก็เพิ่งไปแล้ว ดูก่อนว่าจะไปไหมหรือได้อยู่บ้านพักเคลียร์นู่นเคลียร์นี่ <coughs> ขับมอเตอร์ไซค์มันไม่มีม่านบังแดดนะมันเลยแบบแสงแยงตา ใส่แว่นนะแล้วก็แว่นก็ช่วยได้อยู่ แต่ไม่ใช่แบบไอ้โพลารอยด์ตัดแสงแต่ก็คือว่ามันก็ soft แสงลงได้อยู่ ก็แบบเหมือนเราถ้าถ่ายอย่างที่บอกอะ ถ้าถ่ายภาพออกมาได้เนี่ยภาพที่จะเป็นเฉกเลยนะตอนนี้ตาผมมองเห็นอะ โอ้ย ก็ไม่รีบอะไรไงก็เลยหาถ่ายรูปถ่ายอะไรไปก่อนก็ฝึก เป็นการทดลองแล้วก็เรียนรู้ด้วย แต่รู้สึกว่าเลนส์มินอต้าเนี่ยมัน รู้สึกว่าภาพมันคมกว่าซิกมาอันเมื่อกี้มากเลย ภาพแบบเฮ้ยใช้ได้แต่ว่า เหมือนจะหมุนหนืดๆหน่อยหรือเรายังไม่ชินมั้ง และการหมุนมันจะกลับกัน <laughs> แต่ไอซิกมาผมรู้สึกว่าเลนส์มันหมุนลื่นเลย มันแบบฟืดฟืดฟืดแต่มินอต้าเหมือนจะหนืดๆหน่วงๆแต่คือเราก็ไม่ได้ว่าเราหมุนแล้วเราถ่ายแล้วเราก็ต้องหมุนไปก่อนแล้วก็แตะโฟกัส แตะดูภาพว่ามันได้ไม่ค่อยถ่ายมันไม่จำเป็นอยู่แล้วว่าหมุนฟืดแล้วถ่ายแชะเลย คือมันก็ต้องหมุนก่อนตั้งเซตกล้องให้ได้ก่อนเราถึงจะกดถ่ายต่อไป ผมก็ไม่ได้ว่ายังไม่เก่งอะไรผมก็เรียนรู้อยู่ตอนนี้ทุกอย่างผมกำลังฝึกฝนอยู่ หากใครมีข้อดีมีข้อเสนอแนะอะไรก็แนะนำติชมมาได้นะครับ แต่ว่ากล้องตัวนี้ของ Sony A100 เนี่ยก็ความละเอียด10ล้านพิกเซลก็ถือว่าน้อยนะน้อยถือว่าน้อยเลยในสมัยนี้ เพราะว่าสมัยนี้กล้องโทรศัพท์ที่มันราคาแพงๆมันก็เกิน10ละ บางรุ่นก็ประมาณ15-16อ่ะ แต่ก็ถือว่าภาพก็ถือว่าใช้ได้ ไม่ได้ขี้เหร่ถือว่าภาพก็ยังสวยถ้าเราถ่ายออกมาได้ดี แล้วก็การถ่ายผมก็ตั้งไฟล์เป็น RAW นะครับ เขาบอกว่าถ้าตั้งไฟล์เป็น RAW เนี่ย มันจะสามารถแก้ไขภาพได้ ถ้าสมมุติแบบเราต้องการ edit ภาพ แต่ถ้าตั้งเป็น JPEG นี่คือถ่ายแบบไหนก็แบบนั้นเลย ไม่สามารถแก้ไขได้ ก็ดีอย่างแต่ถ่ายเป็น RAW เนี่ยมันจะใช้จำนวนความละเอียดเยอะกว่านะครับ จากสมมุติเมม8 จิกเนี่ย จะถ่ายภาพพวก JPEG เนี่ยจะถ่ายได้สักประมาณ1,000ภาพ อันนี้ก็จะประมาณเหลือสัก500ภาพนะครับ แต่เวลาจะเอาลงพวก Facebook อะไรอย่างเงี้ย ต้องมาก็มาบันทึกใหม่เป็น JPEG แต่ถ้าลงผ่านในไลน์เลยอ่ะ ไม่ต้องเปลี่ยนใหม่ มันลง RAW ได้เลย แล้วถ้าเราโหลดจากในไลน์ออกมา มันถึงจะเป็น JPEG เวลาผมจะเอาลงเนี่ย ผมก็เอาเข้า OTG ที่มันผมก็เสียบเมมเข้าไปใน OTG แล้วก็เสียบเข้าโทรศัพท์ เอ้ย เสียบเอา OTG เนี่ย อีกด้านหนึ่ง USB เสียบเข้าไปในคอมก่อน เอาภาพจากที่เราต้องการจะเอาไปลง Facebook ลงอะไรอย่างเงี้ย หรือลงไลน์เงี้ย ใส่เข้าไปปุ๊บแล้วก็เอาได้แล้วก็เอาออกแล้วเอาด้านของ OTG ตัวน้อยๆอ่ะ พอร์ตที่เข้ากับโทรศัพท์อ่ะ ก็เอาเข้าเสียบเข้าโทรศัพท์ แล้วก็เข้าไปในตั้งค่ามันจะมีให้เปิด OTG นะครับ แล้วก็นั่นแหละเราก็เลือกเข้าไปในไฟล์ของ OTG แล้วก็ส่งภาพ เลือกส่งไปเลยส่งไปในไลน์แล้วก็ส่งเข้าไปในไลน์ไลน์ไหนก็ได้หรือไลน์ตัวเราก็ได้ ผมก็ส่งเข้าไปในไลน์ผมจะมีไลน์ผม2ไลน์ผมก็ส่งอีกไลน์หนึ่งของผม แล้วผมก็ถ้าผมจะเอาภาพไหนมาใช้ต่อผมก็แค่กดบันทึกเซฟภาพมันก็จะเป็น JPEG เลยครับคราวนี้ก็ลง Facebook ได้แล้ว เพราะว่าพวก Facebook มันไม่รองรับพวกไฟล์ RAW นะคอมบางรุ่นมันก็ไม่มีตัวรองรับไฟล์ RAW เลยแต่ดีเลยเครื่องผมมันยังรองรับดีแล้วเวลาเปิดดูภาพในจอคอมมันก็ดีหน่อยมันมีข้อมูลบอก ว่าเราถ่ายเนี่ยใช้ISO เท่าไหร่เมื่อกี้ถ่ายย้อนแสงนี่ ISO นี่เล่นได้800นะ ถ้าผมว่าถ้าไม่800ถ้าไม่ ISO ไม่มากเนี่ย มันแยงแสงพระอาทิตย์ไม่ออกมา ถ้าใช้น้อยๆไม่ได้เลยแต่ถ่ายทางวิวอีกฝั่งหนึ่งอ่ะใช้ตอนแรก100ได้อยู่เพราะว่าแสงปกติอยู่แล้วไงแสงมันไม่ได้แบบจ้ามากแล้วก็ไม่ได้ทึบมากก็คือถ่ายแบบปกติได้เลย แต่ถ้าถ่ายก็มันเหมือนว่าต้องปรับ ISO ให้มากขึ้นกว่าปกติ โอ้ย ยังเคืองตายอยู่เลย <laughs> ก็เล่นไปส่องมองแสงดวงอาทิตย์นะ หาเรื่องนะครับ ไม่ดีนะครับ อย่าไปถ่ายอย่างนี้บ่อยถ้ากล้อง DSLR นี่อันตรายนะ โอ้ เพราะว่าแสงดวงอาทิตย์เนี่ยแม่งสุดยอดอยู่แล้ว โอ้เกือบเดี๋ยว นี่ พอดีแหละถึงเกือบที่ทำงานพอดี แหมระวังเด้อตีไฟเลี้ยวหน่อยจะออกมา น้ำมันยังไม่ได้เติมเลยกระพริบแล้ว แต่ไปถึงอยู่แหละ ดีนะขากลับเราไม่ได้ขี่เร็ว แล้วฟอร์ซ่าเนี่ยมันดีหน่อย มันเติมน้ำมันสะดวกสบายดี เติมตรงนี้เลยสบายมาก ต้องบอกกันนะคลิปที่ถ่ายนี่อาจจะ ไม่ได้ตรงวันและเวลานะอาจจะเลทหน่อย เพราะว่าทำไม่ทัน <laughs> ตัดต่ออัพโหลดไม่ทันครับ อย่างวันนี้เป็นวันศุกร์แล้ว วันศุกร์ที่8พฤษภานะครับ พฤษภาคม 2563 อาจจะได้ลงอาจจะลงพรุ่งนี้หรือวันอาทิตย์หรือวันจันทร์ก็ยังบอกไม่ได้ <laughs> ก็จะเลทหน่อยแล้วกัน เพราะแต่ไม่แน่หรอกอาจจะทำคืนนี้ให้เสร็จแล้วก็ลง คืนนี้ถ้าไม่ขี้เกียจถ้าไม่เหนื่อยนะ เพราะว่ามีไอ้คลิปที่ผ่านมาเนี่ยที่มาจากบ้าน ก็ ทำเสร็จแล้วแหละแต่ยังไม่ได้ export ออก เหลือแต่ export ออก โอ้ ว้าว ว้าว โอ้แต่ต้องบอกว่าช่วงนี้ร้อนมากๆ ช่วงแบบกลางวันนะโหยิ่งสุดๆเลย40องศา อันนี้ยังดีหน่อยมันยังลดลงแล้ว39องศา เพราะว่ามันเริ่มจะเย็นแล้ว พระอาทิตย์ก็เริ่มทำมุมต่ำแล้ว แต่ก่อนยูเทิร์นตรงนี้ได้เอ้ยไม่ได้ยูเทิร์นเลี้ยวตรงนี้ได้เลยต้องเลยไปอีกหน่อยนึง จริงๆผมก็ไม่รู้ผมจะเลี้ยงไก่ทำไมนะแต่ว่า ผมก็อยากเลี้ยงอยู่แล้วแหละแต่ว่า มันเป็นเคล็ดผมว่าผมทำเป็นเคล็ด คือเหมือนให้ทำอะไรทำนู่นทำนี่แล้ว เวลาย้ายกลับมันจะได้มีแบบของกลับเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่จริงๆอะรอบประกาศย้ายกลับของกรมราชทัณฑ์ของผมอะ มันจะประกาศก่อนเมษาประมาณเดือนมีนาแต่ว่า เงียบไปเลยอะเพราะว่าโควิดเนี่ยแหละ แต่พอเป็นคำสั่งเพื่อผู้ใหญ่นะนี่ไม่อยากพูดหรอก โอ้ยย้ายตอนไหนก็ไปได้เหมือนโควิดยังไงก็ไปได้แบบว่าแต่นะเขามีเหตุไง แบบอาจจะเรือนจำนู้นมีเหตุหนีอะไรก็ต้องย้ายเป็นธรรมดาครับ เป็นการย้ายแลกเปลี่ยนกันแบบว่า คุณก็ไปอยู่อีกที่หนึ่งซะให้คนใหม่มาทดลองงานดูอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่อย่างอันนี้เป็นคำสั่งย้ายมา ย้ายของขอความสมัครใจย้ายไงขอย้ายเองอะไรย้ายกลับบ้านกลับภูมิลำเนา หรือย้ายไปตามที่เราต้องการอ่ะมันก็ อย่างว่าแหละครับ ชั้นผู้น้อยก็ต้องไอ้นี่เอาแต่อันนั้นเขาเป็นการย้ายแบบไม่ได้ตั้งใจบ้างอะไรอย่างเงี้ยไง หรือบางคนก็ตั้งใจที่อยากจะไปต่ออะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นระดับผู้ใหญ่แล้วส่วนมากเขา ก็มีความตั้งใจอยากจะไปต่อแหละ แต่น้อยคนที่ไม่ได้ที่โดนย้ายแบบไม่ได้ตั้งใจเพราะว่ามันก็มีเหตุมีผลของมัน แต่อย่างเราก็อยากย้ายกลับเนาะแต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้ไป เนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้เขาถ่ายกล้อง mirrorless มันไม่ต้องส่องจอเลยมันจะยกสูงกว่าตัวเองก็ได้ แล้วก็เงยมองดูภาพเอา แล้วก็ปรับค่าอะไรนั่นแหละตามนั่นแหละมันก็ขึ้นโชว์ที่จอเลยภาพก็ขึ้นโชว์ที่จอเสมือนจริงเลย คือว่าจะถ่าย คือไม่ต้องการนี้ต้องส่องที่ช่องแล้วก็ถ่ายปุ๊บถึงจะเห็นภาพว่า มันออกมาแล้วมันภาพมันสีมันเป็นยังไงมันไอ้นี่กว่าจริงกว่าภาพจริงไหมหรือมัน under ยังไงกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้า mirrorless มันก็มีข้อดีของมันแหละ คือไม่ต้องส่องอะ มองที่จอรู้เลยว่า ภาพจะดีไม่ดีก็อยู่ตอนที่คุณกำลังจะกดอะคุณก็รู้เลยอะ อย่างน้อยโอกาสที่มันจะต้อง ไม่เสียเวลาถ่ายมากอะอย่างถ้าอันนี้เรายังไม่เก่งเราก็ต้องเสียเวลาถ่ายมากกว่าจะปรับได้กว่าจะเข้ากว่าจะได้ภาพที่มัน โอเคอะ ก็อย่างว่าแหละครับมีข้อดีข้อเสียต่างกันแหละ อันนี้เราก็ถือว่า สุดยอดละ ได้ในราคาที่ไม่ได้แพงมาก ตัวกล้องพร้อมเลนส์ Sigma นี่ 2,800 นะเดี๋ยวไล่ฟังเลย เลนส์อันเนี้ย เลนส์24-105นี่ได้มาในราคา 3,000 บาท แล้วก็ เลนส์100ถึง300ได้มาในราคา 1,000 บาทก็เลนส์ที่ซื้อมาก็ 4,000 ละ บวกตัวกล้อง 2,800 ก็เป็น 6,800 6,800 ยังไม่รวม accessory อย่างอื่นที่สั่งอีกนะ เพราะว่าจะสั่งขาตั้งกล้องอยู่กันนะขาตั้งกล้องมันก็มีอยู่แต่มันเล็กไปคิดว่ามันเล็กไป ต้องการใหญ่กว่านี้อยู่ เราก็สั่งไว้พวกอะแดปเตอร์พวกสายต่อพวกอะไรแต่ยัง เมมมาแล้วแต่ว่าอะแดปเตอร์ยังไม่มาเลยแต่ตอนนี้ ใช้เมม CF อยู่ ส่งไปเคลมใหม่ใช้ได้ปกติแล้วคงไม่มีปัญหาอะไรละ ก็โดยรวมน่าจะหมดประมาณ 7,000 นะประมาณ 7,000 หน่อยๆก็ถือว่าคุ้มอ่ะ คุ้มครับถือว่า เป็นการได้เรียนรู้ได้ฝึกฝนอ่ะ ถ้าคุณจะซื้อใหม่หรือที่มันแพงกว่านี้มันก็มี แต่ก็อาจจะได้ไอ้พวกความละเอียดที่มันมากขึ้นมาอีก อาจจะเป็น มันก็มีอ่ะ 6,000 7,000 แต่ว่าอย่างว่าเราคิดว่าเราโอเคเท่านี้แหละ มันก็โอเคนะถ่ายภาพออกมาก็ไม่ได้แย่นะ คือบางที สำหรับผมมันก็ยังถ่ายแล้วก็ยังถือว่าดีกว่าโทรศัพท์ผมอยู่ เพราะว่าโทรศัพท์ผมไม่ได้แพงผมซื้อเครื่องละ 5,000 ถือว่ามันก็พอได้ภาพมันก็ถือว่าพอได้ มันไม่ได้ฉลาดมากโทรศัพท์ผมเวลาถ่ายรูปแต่พอเราใช้กล้องเราสามารถปรับ ค่าได้เลือกได้จะเอาแบบไหนให้มันชัดเห็นอะไรยังไง โอ้ยโอ้ย กูว่าแล้วกูต้องลืมจริงๆด้วย น้ำมันเดี๋ยวจะได้แบบ ช่วยเข็นไปเติมน้ำมันให้หน่อยเติมอะไรดีวะ E 20 17 95 18ก็เติม95สิครับ เติม95สิถูกขนาดนี้ ใช้น้ำมันที่ดีมีประสิทธิภาพ ไม่ได้เติมนานแล้วเท่าไหร่วะ100ก็น่าจะพอแล้วมั้ง100แต่ก่อนมันประมาณ200กว่าบาทเต็มถัง100ก็พอละ ลองดูก่อนไม่ได้เติมนานเลย95 100ครับ 100ก็ได้5 ลิตร ถ้า200ก็10 ลิตรเต็มพอดี ครับ100ก็ได้ 5.294 ลิตรนะครับ แสดงว่า ถ้าเติม200ก็ถือว่าเต็มพอดีแหละ เพราะว่าอันนี้มันประมาณ11ป่าวะ11 ลิตรมั้งจำไม่ได้แล้วอะ จะถึงแล้วไม่ใส่แล้วถุงมือ ขอบคุณครับ โอ้ได้ตั้ง5 point เลย point ทั้งหมดตอนนี้มี 1,402 point 1,402 point ยังไม่ได้แลกกาแฟกินเลย ส่วนมากเอาไว้แลกกาแฟอเมซอน ไม่ค่อยได้แลกเติมน้ำมันหรอก นี่เกือบเต็มพอดีเห็นไหมเลยครึ่งถังมาหน่อยนึง reset กัน200 บาทนี่จะไปได้ประมาณ190 กิโลเมตรนะ ก็ถือว่าสุดยอดอะ <laughs> เนี่ยแหละข้อดีของการขี่มอเตอร์ไซค์ มันเป็นแบบนี้แหละครับ ถ้าคุณทนร้อนได้ <laughs> ถ้ารถยนต์ก็จะเปลืองกว่านี้หน่อยแต่ว่าช่วงนี้มันประหยัดอยู่มันก็เลยพอได้รถยนต์นะ แต่ว่า เบื่อแล้วรถยนต์เอามอเตอร์ไซค์ออกมาบ้างช่วงนี้ <laughs> ไม่ใช่เราอยากทำคลิปด้วยแล้ว ถึงแล้ว กลับไปเก็บของเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนแล้วก็ใครมาจอดบ้านเราอะ อย่าบอกนะยังไม่ลงป้อมหรือยังไง รถชุติเดชนี่หว่า อันนี้ยามเขามาตรวจกัน มีสายตรวจ ถ้าวันไหนมันมีวันหนึ่งนะมันไม่ยอมใส่เสื้อแต่ผมให้ยามอีกคนหนึ่งไปเตือนแล้ว มันตอนประมาณช่วงหัวค่ำอะ เขาก็มีสายตรวจของเขา <laughs> ผู้ตรวจ รปภ.ทหารผ่านศึก เคยได้มาจอดบ้านเหรอวะ โย โอ้มาประชุมอะไรกันเนาะ <laughs> ฝากด้วยนะครับฝากติดตาม กดถูกใจกด Subscribe ให้ช่องผมพิทักษ์เศษเหล็กนะครับ